แรกก็คืออาหาร 99 บาทแล้วก็ 99 เมนูนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์หัวละ 239 บาท แล้วก็ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเน้นไปด้านปลา มีอาหารขายเป็นเซตด้วยนะ มี 8 เซต เซตละ 990 บาทนะคะ ใน 1 เซตเนี่ย จะมีประมาณ 6 เมนูเนาะ แล้วตอนนี้นะคะเราได้เมนูครบตามที่เราสั่งไปที่มันกุ้งนะคะ เราข้าวผัดปูได้เยอะมากไม่คิดอันนี้คือหอยหวานย่างนะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเมี่ยงปลากระพงนะคะ
99บาท
99 บาทเองแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะ 99 บาทเนี่ย
แกงส้มกุ้งชะอมทอดนะคะทุกคนดู
น่า ใช่
น่ากินมาก
กุ้งตัวเบิ่มๆเลยนะ
มา ลุยกัน
มากินกันเถอะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมแต่ละอันกันดูนะคะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงก็ลอง.